อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ สนุกกันไหมฮะ มาถึงจุดนี้แล้วถ้าสนุกขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ โอ้ยวันนี้ จากซ้ายยันไปทางขวามือผมเนี่ยบอกเลยว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างดังสนั่นทุกคนนี่น่าจะเก็บแรงเสียงดีอย่างนี้น่าจะร้องเพลงเพราะกันทุกคนใช่ไหม บางคนบอกบางคนอยากอย่าแม้แต่จะคิด อะไรนะ ขอเพลงพริกขี้หนูโอ้โห คนขอทำไมปิดหน้าล่ะแสบตาหรือยังไง อ่ะเผ็ดจริงๆด้วยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียว เดียวมันแสบเผ็ดร้อน น่าจะสนุกเขาแหละ นะครับทุกคนมีความสุขน้องลีโอก็อุ่นใจ นะครับมาพบกับเพลงต่อไปดีกว่า